วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูสินค้าไทยที่ไม่ใช่คนไทยขายครับ แต่เป็นคนต่างชาตินะครับที่เอาสินค้าไทยไปขาย แล้วทำเงินหลักแสน หลักล้าน แล้วที่สำคัญนะครับ สินค้าไทยที่ผมพูดเนี่ย เป็นสินค้าที่ใกล้ตัวมากๆ นั่นก็คือสายมูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าชาติไหนครับ ที่เขาเอาสินค้าไทยไปทำเงิน มาดูกันนะครับว่าชาวต่างชาติเนี่ยเขาเอาสินค้าไทยที่เป็นสายมูไปขายกันเท่าไหร่นะครับครูบากฤษณะ100 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็มาเลเซีย location มาเลเซียนะครับ แสดงว่าเป็นคนมาเลเซียขายฮะแล้วก็ครูบากฤษณะเช่นกันนะครับ350 ดอลลาร์นะครับ มีค่าส่งต่างหากอีกนะฮะ location มาเลเซีย location มาเลเซีย มาเลเซีย แล้วก็ลูกแก้วนะครับ มาเลเซีย พระปิดตามาเลเซีย เห็นไหมครับว่าสินค้าไทยนะครับทำเงินได้ดีมากๆเลย แต่น่าเสียดายที่คนไทยไม่ได้ขายนะครับ พวกเรามัวแต่นั่งเถียงกันว่ามันขายได้ไหมนะครับ ก็มีชาวต่างชาติเนี่ยเอาสินค้าไทยไปทำเงินหลักหมื่นหลักแสนหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นรู้งี้แล้วนะครับ เพื่อนๆรีบมาขายสินค้าไทยที่ eBay กันนะครับ แล้วถ้าหากเพื่อนๆสนใจนะครับ อยากขายสินค้าไทย แพงๆแบบนี้นะครับ ผมมีเคล็ดลับและวิธีการนะครับ ช่วยหาสินค้าที่ขายดีแล้วได้กำไรสูงๆแบบนี้เลย ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็ทักมาที่ line แอดนะครับ ผมมีทั้งคอร์สออนไลน์ อีบุ๊กแล้วก็คอร์สตัวต่อตัวนะครับ